เริ่มยัง
ได้แล้วครับ
อ่ะเราไม่เจอกันนานนะครับ กับช่อง YouTube นะครับ กับอู่ทำสีสีอินเตอร์นะครับ <coughs> พิกัด ซอยวัดลาดประดุก <coughs> ซอยวัดลาดประดุกนะครับ แล้วก็ อยู่พื้นที่นนทบุรีนะครับ ติดกับโรงเรียนวัดลาดประดุกเลย นะครับ วันนี้นะครับกล้องขยับมาใกล้ๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นความรู้นะครับ ที่ควรที่เพื่อนๆเอาไว้แก้ปัญหากันนะครับ อ่าผมเคยทำคลิปกรณีแลกเกอร์ไหลแล้วนะครับ ตรงนี้แต่ตรงนี้ว่าของผมเนี่ย ผมพ่นเมื่อคืนนี้ มันไหลไม่เยอะ ทีนี้เวลามันไหลขึ้นมาเป็นเม็ดแล้วแบบนี้นะครับ มันมี trick เล็กน้อยนะครับ ที่ทำให้แลกเกอร์มันไม่ถก นะครับคำว่าแลกเกอร์ถกหมายความว่าไง พอเราขัดแลกเกอร์ถกไปปุ๊บมันเหมือนแบบว่าแลกเกอร์ที่มันเป็นก้อนเนี่ยมันยังไม่เกิดการแห้งสนิท มันพอมันไม่เกิดมันมันหนากว่าจุดอื่นใช่ไหมครับ มันจะไม่เกิดการแห้งสนิท พอเราขัดไปปุ๊บมันถกขึ้นมาปุ๊บเสียเลย เราต้องซ่อมซ่อมซ่อมสีเลยนะครับ วิธีการนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นในในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า ว่าว่ามันเป็นตำแหน่งที่นี่ผมมีการลูบไปบ้างแล้วนะครับ วิธีการนะครับ เราจะไม่มาจะจะไม่ลูบกระดาษทรายสวนขึ้นไปแบบนี้นะครับ ในตำแหน่งที่มันเป็นหยดน้ำลงมาถูกไหมครับ เวลามันไหลมันจะเป็นหยดน้ำลงมา แต่มันไม่ได้ไหลเยอะเนี่ยครับ มันเป็นหยดน้ำลงมาอย่างนี้ นะครับ วิธีวิธีการนะครับ เราไม่ให้ขัดสวนหยดน้ำนะครับ ขัดรอยสสวนรอยหยดน้ำไม่ได้นะ ถ้าเราขัดสวนรอยหยดน้ำนะครับ มันจะเกิดอาการแลกเกอร์มันถก เพราะว่าตรงนี้มันหนานะครับ ความหนาของแลกเกอร์นี้เวลาเราขัดเราขัดอย่างนี้ครับ ขัดตามเลย ผมเอาอุปกรณ์แข็งๆนะครับ มันมันไหลลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เราใส่ลง อย่าไปสวนอย่างนี้นะครับ ยิ่งถ้าในกรณีแลกเกอร์ยังไม่แห้งดีด้วย งานเข้าเลย มันจะขัดยากหน่อยตรงนี้ ขัดลงไปหน้าเดียวนะครับ ไม่สวนขึ้นมานะ ว้าย ถ้ากรณีถ้าเกิดว่ามันแห้งแห้งดีๆแล้วเนี่ยการทำลักษณะแบบนั้นอาจจะได้แต่ก็ไม่ควรหรอกครับเวลาพอเรามันหยด พอมันย้อยลงมาเป็นเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย การที่เราไปขัดสวนขึ้นไปแล้วโอกาสที่แลกเกอร์จะถกเนี่ยสูงมาก นะครับ บอกเลยว่าโอกาสที่มันจะถกนี่สูงมาก เพราะมันเหมือน เราสังเกตว่าเวลาแลกเกอร์มันติดอยู่ในกระป๋องเนี่ยถ้ามันเป็นบางๆกรณีถ้ามันเป็นบางๆติดก้นกระป๋องเนี่ย ติดก้นกระป๋องเนี่ยการแห้งตัวมันก็จะดีกว่าถูกไหมครับแต่พอมันหนาเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บ การแห้งตัวเนื้อในเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนมันไม่ค่อยแห้ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็กรณีเดียวกัน พอมันมันเป็นหยดแบบนี้ปุ๊บมันจะหนา ถ้าเราไปขัดสวนนะ อันตรายครับ นี่ผมขัดแบบละเมียดนิดนึงนะเนี่ย แม้จะหายแล้ว ใจเย็นนิดนึงนะครับ ดีกว่าไปแก้ดีกว่าต้องแก้ไขดีกว่าต้องซ่อมสี มันไม่มีการตัดต่อนะครับ กี่นาทีแล้วช่างไก่
ห้านาทีครึ่งครับ
จะหายแล้ว ไม่ใช่แตกก่อนนะ ขัดลงไปที่ทางเดียว จะหายแล้ว การไหล เวลาแลกเกอร์ไหลนะครับไหลแต่ละตำแหน่งบางที อาจจะมีวิธีการที่มันมี trick เล็กๆที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ถามว่ามันกรณีแบบนี้มันสามารถเกิดได้กับทุกคนไหมเกิดได้กับทุกคน นะครับอุ๊ย หล่นอีกแล้ว นะครับผมก็ไม่เคยเห็นช่างพ่นคนไหนพ่นแลกเกอร์ไม่ไหลนะครับ ผมเจอมาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้พูดแก้ตัวให้ตัวเองนะแต่ผมไม่เคยเห็นใครพ่นไม่ไหลเลย ของมันผิดพลาดกันได้นะครับ อยู่ที่เรา อยู่ที่ว่าเรารู้จักรู้จักวิธีแก้ไขหรือเปล่า นี่คือตอนนี้หายแล้วนะครับแต่ผมมาไล่ไล่ตรงกลางเฉยๆว่ามันยังเป็นแบบคลื่นเล็กๆ นี่แค่นี้ก็หายแล้วนะครับผมไม่ขัดยาให้ดูเนาะ นะครับผมไม่ขัดยาให้ดูนะ นะครับ พร้อม พร้อมขัดยาแล้วไม่เป็นคลื่นแล้วก็หายรอยไหลแล้วนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับอย่าขัดสวนนะครับอย่าขัดสวนทาง นะครับโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับไม่ได้ขัดยาให้ดูนะนะครับก็เพื่อนๆน่าจะรู้แล้ววิธีการขัดยา นะครับโอเคครับสวัสดีครับ